ในโปรโมชั่นนะครับผมให้ลูกค้าเลือกได้เลยถังโดนัทถังแคปซูลลูกค้าเลือกได้ตามใจชอบเลยไม่ต้องเพิ่มแม้แต่บาทเดียว
I see her rolling up, Uber black Cadillac.
สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้มาดูอีกหนึ่งคิวการติดตั้งนะครับตัวนี้เป็นรถ Toyota Altis นะครับแต่วันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นชุดโปรโมชั่นที่ทางร้านโชคดีแก๊สได้จัดไว้นะครับโปรโมชั่นของวันนี้นะครับเป็นชุด KME นะครับ NEVO-SKY JET ECO นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่กระแสกำลังมาแรงนะครับยี่ห้อ KME นะครับแต่จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าอุปกรณ์รุ่นนี้ครับไม่ได้เพิ่งมีเข้ามาในประเทศไทยนะครับแต่จริงๆแล้วตัวนี้นะครับเข้ามาในประเทศไทยนานมากแล้วก็มีหลายๆอู่ที่ติดตั้งกันมาอย่างยาวนานนะครับแต่คนไม่ค่อยรู้จักนะครับแต่ช่วงนี้นะครับกระแส หลายๆท่านก็ถามหามันเป็นอีกอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวนะครับที่มีคุณภาพดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัว ซอฟต์แวร์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นอุปกรณ์ส่วนควบนะครับก็ดีเลยนะครับ สำหรับกล่องก็ผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับเป็นตัว NEVO-SKY JET ECO นะครับแล้วก็ในชุดโปรนี้นะครับบวกกับหม้อต้มโทมาเซโต้นะครับนอร์ดิกตัวนี้รับกี่แรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บางทีข้อมูลผมขายของเยอะบางทีก็หลงหลงลืมลืมบ้างเดี๋ยวให้ข้อมูลผิดก็ถ้าผิดก็ทักได้นะครับ แล้วก็จะมาเป็นหัวฉีดจะเป็นตัว KME Phoenix นะครับ ตัวนี้มากับชุดเลยนะครับ นี่ได้หัวฉีดแท้ๆคุณภาพสูงจาก KME เลยนะครับ ส่วนกรองนะครับในตัวโปรโมชั่นนะครับผมให้เป็นกรองสามร้อยหกสิบองศาอันต้าเลยนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวที่คุ้มๆนะครับ เป็นตัวตัดปั๊มติ๊กปกติเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ผมไม่ให้เพิ่มนะครับผมให้ฟรีเลยแถมให้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวตัดปั๊มติ๊กมีไม่เยอะด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัวตัดปั๊มติ๊กคุณภาพด้วยนะครับที่นำเข้าจากเมืองนอกด้วยนะครับไม่ใช่ของไทยด้วยนะตัวนี้ ถังแก๊สนะครับผมให้ลูกค้านะครับในโปรโมชั่นนะครับผมให้ลูกค้าเลือกได้เลยถังโดนัทถังแคปซูลห้าสิบแปดโดนัทห้าสิบสี่โดนัทสี่สิบสองนะครับลูกค้าเลือกได้ตามใจชอบเลยไม่ต้องเพิ่มแม้แต่บาทเดียวมีกี่ชุดชุดเนี้ย มีไม่ถึงสิบชุดมั้งสิบกว่าชุดนี่แหละในโปรนี้นะครับเดี๋ยวถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลย ส่วนเรื่องงานติดตั้งทางเราเป๊ะอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาติดตั้งก่อน เดี๋ยวมาดูงานสายไฟนะครับ ที่สำหรับเฟกที่มากับ KME นะครับ ในชุดไฟนะครับ เราจะไม่ให้ใช้เลยนะครับ คือเราต้องแกะออกแล้วก็ทำใหม่ขึ้นสายไฟ stand ใหม่หมดเลยนะครับ ก็คือขึ้นสดเลยนะครับ ถ้าใครเก็บแบบเอาที่มากับ KME แล้วเก็บรัดเข้าไปเลยเนี่ยกลายเป็นรกเลยนะครับ สำหรับผมผมไม่รู้นะครับ ก็คือการเก็บงานสายไฟผมทำมาตรฐานไว้สูงนะครับ ผมลองดูแล้วครับ เก็บเข้าไปเนี่ยลูกค้าผมไม่เอาแน่นอนครับ แต่ว่าเฟกใช้ตัวเดิมนะครับเนี่ยครับ แต่ว่าต้องมาจัดเรียงใหม่นะครับ เสียเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าเฟกที่มากับชุด KME ก็ถือว่าเป็นเฟกที่ค่อนข้างคุณภาพดีนะครับ ก็ดีนะครับ เราประหยัดต้นทุนไปอีกนิดนึงนะครับนะครับ แต่เราต้องมาเก็บพันให้เรียบร้อยนะครับ บอกได้เลยครับ งานมาตรฐานสายไฟที่โชคดีแก๊สนะครับ สูงกว่าที่เขาให้มาแน่นอนครับ รายการติดตั้งของคันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวขายึด support นะครับ เราจะทำแบบแข็งแรงเลยนะครับ สร้างขึ้นมาใหม่หมดนะครับ ตัวกรองเนี่ยเราจะไม่ปล่อยลอยนะครับ เราจะทำ support ยึดอย่างแข็งแรงนะครับ ส่วนระบบสายไฟนะครับ เราจะเก็บงานเนียนมาเลยนะครับ พันด้วยผ้าเทปเกรด โอ อี เอ็ม เลยนะครับ นี่ หัวฉีดก็ support ยึดต้องแข็งแรงนะครับ ถังทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ วาล์วเป็นวาล์วโทมาเซโต้นะครับ ถังโดนัท ห้าสิบสี่ ลิตร พอดีเป๊ะเลยนะครับ โปรแกรมจูนของ KME เป็นโปรแกรมที่ละเอียดมากนะครับ ผมจะใช้อุณหภูมิให้ตัดเข้าแก๊สอยู่ที่ ห้าสิบ องศานะครับ รอบเครื่องผมไม่ใช้เลยนะครับ หน่วงเวลาใช้แค่ สิบ วิพอนะครับ ทำไมผมถึงไม่ใช้รอบนะครับ ผมถือว่าผมจูนเนียนนะครับ เวลาตัดเข้าแก๊สเข้าน้ำมันนะครับ ผมไม่เคยกลัวว่ารถมันจะดับนะครับ calibrate มันก็จะบอกนะครับว่าเนี่ยครับเห็นไหมครับ มันจะขึ้นในโปรแกรมมันจะละเอียดมากนะครับ มันจะขึ้นข้อควรระวังให้เรานะครับ ว่ามันยังเหลือข้ามขั้นตอนอะไรนะครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกขั้นตอนอย่างละเอียดนะครับ ว่าเราต้องไปทำการเลือก calibrate สัญญาณการฉีดก่อนนะครับ กดปุ๊บนี่ครับมันจะให้มา calibrate ตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ พอเรา calibrate มาปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นจังหวะการฉีดให้เราเลยนะครับ หนึ่ง สาม สี่ สอง นะครับ ตัวนี้สำหรับพวกรถที่มันเป็นรถยากๆนะครับ ตระกูลซูซูกิทั้งหลายนะครับ ที่สัญญาณการฉีดจะไม่ใช่ หนึ่ง สาม สี่ สอง นะครับ เราไม่ต้องไป advance หรือตั้ง sequence ต่างๆเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเข้ามาของ KME นะครับ มันจะให้เราเลือกเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเลยครับเออ auto setup นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่ไม่สามารถข้ามได้นะครับ ตัวนี้ต้องกรอกให้ตรงเลยนะครับ มันจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี Engine Power ก็คือมันจะให้ค่ามาเป็นกิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้ปกติรถบ้านเรามันจะเป็นแรงม้าใช่ไหมครับ มันก็จะให้ใส่ค่าเป็นกิโลวัตต์ ตัวนี้จะเป็น ซี ซี เครื่องยนต์ ตัวนี้จะเป็นขนาดของรูหัวฉีดนะครับ ปีรถนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นข้อมูลอุปกรณ์ที่ต้องติดนะครับ แล้วก็จะเป็นข้อมูลลูกค้านะครับ ตัวนี้ต้องใส่นะครับ พอเรากรอกข้อมูลในเวิร์กช็อปครบทุกอย่างแล้วนะครับ มันถึงจะให้เรามา auto setup นะครับปึ๊บรอสักครู่ครับปิดแอร์นะครับ ปิดแอร์ปิดโหลดปิดไฟนะครับ มันก็จะทำการ auto calibrate นะครับ เดี๋ยว auto calibrate เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันนะครับ auto calibrate นะครับ เสร็จสิ้นแล้วก็เราก็จะมาวิ่งเก็บ map น้ำมันก่อนนะครับ เก็บ map น้ำมันเราก็จะวิ่งให้เก็บ map ให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เราวิ่งเก็บ map ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราก็จะมาวิ่งเก็บ map โหมดของการใช้แก๊สนะครับ พอเปลี่ยนเป็นแก๊สแล้ว cursor มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ มันก็จะเก็บเหมือนเดิมครับ พี่ก็ดูเลยครับตามพวกนี้ผ่อนลงมาให้มันเก็บช่วงนี้นิดนึงครับ ช่วงไหนที่มันยังไม่ขึ้นเม็ดนะครับ พี่เหยียบเข้าไปหามันเลย ผมให้ลูกค้าเก็บเองเลยนะครับคันนี้ ของ KME นะครับ มันจะดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะแยกตารางจูนอีกตารางจูนมาให้เลยนะครับ สามารถปรับได้เลยนะครับ รู้ว่าช่วงไหนหนาช่วงไหนบางนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะมีตัวจุด guideline ให้นะครับ ที่เป็นสีส้มๆนะครับ เราก็สามารถดึงกราฟให้มาเข้าหาจุดสีส้มได้เลยนะครับ ถ้าจุดสีส้มมันอยู่ต่ำกว่าตัวเส้นสีน้ำเงินแสดงว่าแก๊สมันหนานะครับ เราก็ลากมันลงมานะครับ ถ้ามันปรับยากก็มีอีกหนึ่งตารางนะครับ ที่เราสามารถปรับได้นะครับ คือตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะปรับละเอียดเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือลูกค้าเก็บ map ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้ลูกค้าขับเองนะครับ ครบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ผมก็จะกดคำนวณเลยนะครับ Enter ปึ๊บ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาเปรียบเทียบค่า short trim long trim อีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันใกล้เคียงกันไหมนะครับ ตัวค่า short trim long trim ผมก็ดูเหมือนเดิมนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงเลยครับ ถือว่าคำนวณออกมาได้ได้ค่าแบบแทบจะไม่ต้องปรับเลยนะครับ short trim อยู่บวกลบไม่เกินห้านะครับ เดี๋ยวลูกค้าลองได้เลยครับว่า feeling ในการขับเป็นไงบ้างครับ
ดีพี่เนียนดีอยู่
เนียนได้ครับ
เนียนอยู่
เหมือนกันกับน้ำมันนะครับ ลองเหยียบได้เลยครับ จูนง่ายมากนะครับ KME ลองดูนะครับ ตอนนี้มีโปรอีก สิบ ชุดนะครับ วันนี้สั่งมาอีก สิบ ชุดนะครับ เดี๋ยวจะมาทำโปรให้ลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ชุดนี้ KME NEVO-SKY JET ECO นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่โชคดีแก๊สครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ หก เก้า ครับผม สวัสดีครับ